ใครมีปัญหาไมเกรนนะครับ นั่งทำงานแล้วปวดหัวหรือว่านอนไม่ค่อยหลับนะครับ วันนี้เดี๋ยวแม็กจะมาสอนกดจุดง่ายๆ ไม่ต้องไปพึ่งยา จุดแรกทำตามเอานิ้วโป้งก็ได้หรือนิ้วชี้นะคลำบริเวณหางคิ้ว เราจะเจอบุ๋มบุ๋มรอยบุ๋มบุ๋มค่อยๆเอานิ้วโป้งขยี้ขยี้ถ้ารู้สึกว่ามันตึงๆปวดๆจี๊ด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 นั่นแหละคือจุดที่ทำให้มีอาการไมเกรนและปวดหัว จุดที่2นะมาหัวคิ้วคลำคลำดูมันจะมีรอยบุ๋มเหมือนกัน จับดูกระโหลกอ่ะแล้วมันจะมีรอยบุ๋มบุ๋มอยู่ระหว่างตรงหัวคิ้ว ทุกคนขยี้เร็ววนวนวนนับ1ถึง10 2จุดแล้วนะ จุดที่3ครับกลางใบหู แล้วก็เอามือค่อยๆคลำไปประมาณคืบหนึ่งเราจะเจอรอยบุ๋มของกะโหลกอยู่ ตรงนั้นก็เป็นจุดต่อกะโหลกที่ทำให้มีอาการปวดหัว คือมันอาจจะเกิดการผังผืดเกิดการติดขัดทำให้เลือดไปไหลเลี้ยงสมองไม่ดี แต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะซูมเห็นไหม นี่และจุดสุดท้ายมาที่นี่เลย นะครับบริเวณต้นคอเรานะฮะนี่คลำคลำดูนะครับเนี่ยบริเวณแถวนี้นี่เนี่ยเดี๋ยวเลือดจะส่งไปไหลเวียนเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะครับทำให้เราผ่อนคลายรู้สึกสบายขึ้น อาการไมเกรนก็จะเบาลง กดก่อนนอนก็จะหลับสบาย หรือถ้าอยากจะให้เห็นผลเร็วยิ่งกว่านั้นยาหอม ชงน้ำร้อน กดเสร็จปุ๊บชงน้ำร้อนกินหลับสบาย รู้สึกผ่อนคลายแก้ไมเกรน เอาไปลองครับทุกคน